ปฐมบุรุษแห่งยุคตอนที่หนึ่งอะหึเอาซะตกใจหมดเลย สถานที่แห่งนี้มันแตกต่างจากโลกจริงฮะ
เฮ้ยเจ้าคนแปลกหน้าตรงนั้นน่ะที่นี่ไม่ได้เลี้ยงข้าวเสียข้าวสุกนะเว้ยนี่ไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยไป ไอ้ขยะไร้ประโยชน์เอ้ยเหลียวแรงก็ไม่มีเจ้าเด็กพันนี้จะทำงานยังไงล่ะเนี่ยน่าจะจับมันโยนลงภูเขาให้หมาแดกซะก็จบเรื่อง
นี่พี่ชายบนโลกใบนี้พูดกับคนที่อ่อนแอปวกเปียกวัดค่าพละกำลังอย่างเดียวเลยหรือไงเนี่ย
<laughs> ดูคนมาสวัสดิ์ของข้านะดูพละกำลังกินสีของข้าซะก่อนสยายปีค่ะจ้า
ครั้งนี้ข้าจะยกมันโดยไม่หายใจเกินห้าช่วงเลยเอ้า
ฮะข้าว่าแค่สามช่วงข้าก็อยู่แล้วเนี่ย
เริ่มกันอีกแล้ว ครั้งหน้าประลองกันสองช่วงเลยไหม
มาสิคิดว่ากลัวแล้วไง
เอาเถอะที่แห่งนี้ข้าก็ดูไร้ประโยชน์จริงๆนั่นแหละแต่ที่ชวนให้ปวดหัวมากที่สุดก็คือ ระบบปรมาจารย์ขั้นสุดยอดเนื้อหาภารกิจเป็นผู้ก่อตั้งขุนเขาก่อตั้งนิกายแห่งแรกของโลกใบนี้เพื่อเป็นปรมาจารย์คนแรกเนื้อหาภารกิจจะไม่เหมือนกันเสมอไปทุกๆภารกิจจะมีระยะเวลาจำกัดเอาไว้อยู่หากภารกิจไม่สำเร็จผู้รับภารกิจจะถูกฆ่าจะฆ่าตูเนี่ยนะไม่เชื่อหรอกเว้ยไอของเล่นบ้าๆแบบเนี้ยคำอธิบายภารกิจแม้ว่าจะเป็นผู้ฝึกฝนทั่วไปแต่ทว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรับลูกศิษย์ซะก่อนทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในสำนักก็คือคนพวกเขาสามารถกลายเป็นทั้งลูกหลานอัจฉริยะที่สืบทอดส่งต่อไปส่งผลให้ชื่อเสียงของอาจารย์นั้นกว้างขวางไปทั่วโลกและยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสุดยอดระยะเวลาที่กำหนดหนึ่งปีไม่เช่นนั้นผู้รับภารกิจจะถูกฆ่าบ้าเอ้ยข้าจะไปหาโชคลาภแบบนั้นมันที่ไหนกันเล่าให้ข้าเป็นอาจารย์เนี่ยนะประกาศเนื่องจากเนื้อหาภารกิจนั้นมีความล่าช้าเล็กน้อยจึงจะแจกจ่ายผลรางวัลให้ทีหลังโอกาสในการทำภารกิจใช้คะแนนระบบแลกเปลี่ยนสิ่งของศูนย์ต่อให้เป็นของขวัญของสุ่มอันใหม่ก็ไม่อาจล่าช้าได้เนี่ยนะแต่ทุกอย่างแม่งดันแลกเป็นคะแนนหมดเลยแล้วตูจะไปหาคะแนนมาจากไหนวะ
ให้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 พวกทีมล่าสัตว์กลับมากันแล้วครั้งนี้เขาจะได้อะไรบ้างนะให้ข้าช่วยดูแลไหมพวกเจ้ากลับมากันแล้วล่ะของน่ะท่านพ่อว่าแต่อาวุธของพวกเจ้าไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
อาวุธคือชีวิตที่สองของเจ้าเชียวนะแล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เฮ้ดูเหมือนทางนั้นจะมีเรื่องเกิดขึ้นฮะหลางเฟิงน่ะคือความหวังของหมู่บ้านพวกเราแต่ตอนนี้เขากลับได้รับบาดเจ็บเพราะถูกซุ่มโจมตียากที่จะให้อภัยยิ่งนักเอ๊นั่นน่ะเหรออัจฉริยะของหมู่บ้านทำไมทุกคนถึงได้ยกยอแบบนั้นกันแฮะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นคนจริงๆเนี่ย ถ้าหากทำตามที่บอกแล้วก็ ตรวจจับความสามารถของศิษย์กำลังคำนวณกำลังคำนวณกำลังคำนวณความสามารถค่อนข้างต่ำเกินกว่าจะเป็นลูกศิษย์ของประมุขในอนาคตได้ เออเรื่องเยอะจังนะเองเนี่ยเฮ้ยดูท่าจะเป็นไปไม่ได้สินะที่จะใช้ช่องโหว่ของระบบแบบนี้ตอนแรกคิดว่าจะรับเป็นศิษย์ทั่วไปก่อนหนึ่งปีก็น่าจะผ่านพ้นไปแล้วแท้ๆหลานเฟิงคือหลานชายของข้าเรื่องนี้น่ะไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้หรอก อีกไม่กี่วันดูเหมือนว่าขุนเขาจะมีการเคลื่อนไหว ไม่แน่นะ อาจจะมีสมบัติอยู่ก็ได้ เราจะไปเอาสมบัติที่ภูเขา หลังจากนั้นก็จะไปคิดบัญชีกับพวกหมู่บ้านหินแน่ๆสมบัติภูเขางั้นเหรอ
ไม่รู้เลยแฮะว่าหมู่บ้านพวกนั้นจะเลี้ยงสัตว์ประหลาดน้อยออกมาเป็นยังไงกันแน่ แต่ทว่าเด็กน้อยที่มีอายุสี่ขวบนะไม่มีทางเอาชนะยอดอัจฉริยะล้างเฟืองของเราได้อยู่แล้ว
เดเดี๋ยวนะ เด็กอายุสี่ขวบเหรอไม่ต้องเครียดไปนะเจ้านะเป็นอัจฉริยะดาวรุ่งเด็กน้อยพวกนั้นนะทุบตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะหลางเฟิงที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วเป็นอัจฉริยะกับถูกเด็กอายุสี่ขวบทุบหน้าเขาให้เนี่ยนะ หรือว่ามันจะเป็นโชคลาภของเรากัน
ในเมื่อพวกนั้นมันกล้าดูหมิ่นดาวรุ่งของเรา เราจะให้มันตายให้ได้
นั่นสินะ พวกมันสมควรตายแล้วนะ เด็กน้อยอายุสี่ขวบเหรอ ระบบต้องให้ข้าผ่านแน่ๆเลยใช่ไหม